สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต็มแม็กฟุตบอล Official วันนี้วันที่ 26 มกราคมปี 2566 อัปเดตข่าวสารเชลซีครับ อัปเดตข่าวของสารของวันนี้นะครับ เริ่มกันเลยครับที่ข่าวแรกของ The Times UK นะครับ เชลซีหันไปให้ความสนใจของอามาโด โอนาน่ากองกลางของเอฟเวอร์ตัน หลังจากที่ดีลของเอสโซ เฟอร์นันเดสกับไคเซโดนะครับ มันมีความยุ่งยากในการเซ็นสัญญา และก็ค่าตัวมหาศาล อามันโดนะครับ ปัจจุบันอายุเพียงแค่ 21 ปี เป็นชาวเบลเยียม เล่นตำแหน่งกองกลางตัวรับ เจ้าตัวเนี่ยมีสรีระที่สูง 191 เซนติเมตรนะครับ ทั้งอายุและศักยภาพที่น่าตรงตามสเปคของเชลซีเลยทีเดียวนะครับ ต้องมาลุ้นว่า รายนี้จะคืบหน้าขนาดไหน ไปกันต่อที่ข่าวของ Sky Sports มีรายงานว่าบาเยิร์นมิวนิกไม่สนใจเซ็นสัญญากับไคฮาเวิร์ตนะครับ สาเหตุเป็นเพราะเขาไม่เหมาะสมกับแผนการเล่นของยูเรียนนาเกลมันนะครับ ก็เป็นได้ว่าของไคฮาเวิร์ตนะครับ ก็ยังมีข่าวอยู่เรื่อยๆนะครับผม อีกข่าวเช่นกันนะครับ ทางด้านของเชลซีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็สเปอร์นะครับ ได้ทำการสอบถามกับเอเย่นต์ของดาวิดรายาผู้รักษาประตูของเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ถึงความเป็นไปได้ในการดึงตัวเข้าร่วมทีม หลังจากที่สัญญาปัจจุบันของเจ้าตัวนะครับ จะหมดลงภายในปี 2024 และจนถึงปัจจุบันนี้ยังปฏิเสธที่จะต่อสัญญาใหม่ทางด้านของรายานะครับ นั่นก็เป็นผู้รักษาประตูที่มีความสนใจทางด้านกับเชลซี แมนยู แล้วก็สเปอร์นะครับผม หวังว่าข่าวผู้รักษาประตูนี้น่าจะมีความคืบหน้าอีกแน่นอนรอติดตามชมครับ ไปกันต่อที่ทางข่าวของ Daily Telegraph นะครับผมก็มีรายงานว่าอาร์เซนอลนะครับ มีรายงานว่ากำลังพิจารณาที่จะดึงตัวของมาเซสไคเซโดมาร่วมทีมโดยที่ไบรตันเนี่ยต้องการค่าตัวอยู่ที่ 75 ล้านปอนด์นะครับ ก็มีเพื่อนร่วมลอนดอนนะครับ มีความสนใจเหมือนกันหลังจากที่เชลซีก็มีข่าวมาได้วันสองวันแล้วนะครับ ทางของไคเซโดนะครับผม ราคา 75 ล้านปอนด์เลยทีเดียว อย่างที่เคยมีข่าวนะครับ สื่อโปรตุเกสอ้างว่าเชลซีเนี่ยครับ จะเตรียมยื่นข้อเสนอ 88 ล้านปอนด์นะครับ เพื่อขอซื้อเอนโซ เฟอร์นันเดสซึ่งน้อยกว่าค่าฉีกสัญญาทางเบนฟิก้าตั้งไว้ 106 ล้านปอนด์ ซึ่งเชลซีจะพิจารณาเสนอนักเตะของตนเองเพื่อ เข้าไปในดีลดังกล่าว เพื่อให้เบนฟิก้ายอมเจรจาด้วย อย่างไรก็ตามนะครับ ขณะนี้ก็มีเรอัลมาดริดแล้วก็บาร์เซโลนาก็มีความให้สนใจในนักเตะรายนี้อีกเช่นกันนะครับ ก็ ดูไว้นะครับว่านักเตะรายนี้จะเป็นยังไงกับข่าวตลาด นี้นะครับผม ก็ให้ฟังหูไว้หูไว้ครับผม มีรายงานข่าวจากนิซ่าคิมเซล่านะครับ ปัญหานักเตะที่เจ็บดูอยู่นอนตอนนี้นะครับ ก็เริ่มคลี่คลายลงแล้วนะครับ หลังจากลิสเกมแล้วก็เบนชีเวลครับ น่าจะฟิตทันลงกับฟูแลมในขณะที่ไรมสเตอร์ลิงก็กำลังเรียกความฟิตอยู่นะครับผม นักเตะที่มีอาการบาดเจ็บก็เริ่มทยอยเริ่มกลับมาฟิตอีกรอบหนึ่งแล้ว ไปดูอีกข่าวหนึ่งครับ ข่าวของแอนโทนีกอร์ดอนครับทางสกายสปอร์ตก็มีรายงานว่า แอนโทนีกอร์ดอนครับ ไม่ได้มารายงานตัวในการฝึกซ้อมกับเอฟเวอร์ตันในช่วง 2 วันที่ผ่านมานะครับ แถมยังมีข่าวลือออกมาว่าเจ้าตัวอยากจะขอย้ายทีมตลาดในรอบนี้ เป็นเอาว่าเริ่มดื้อกันแล้วนะครับ ทางด้านของแอนโทนีกอร์ดอนนะครับ ก็อย่างที่ว่านะครับ UF เวอร์ตัน มันก็มีเล่นในลีกอยู่แล้วนะครับว่าเพราะว่าช่วงนี้ฟอร์มก็ย่ำแย่ของทีมนะครับ ถ้าเจ้าตัวมีโอกาสเขาก็อยากจะคว้าไว้ อัปเดตอีกหนึ่งข่าวนะครับผมกับ ที่เดอะเทเลกราฟนะครับ ระบุว่าเชลซีสนใจทางด้านมาติอุส นูเนสครับกองกลางของวูฟแฮมตันซึ่งจะต้องแข่งขันกับลิเวอร์พูลที่ มีความสนใจเหมือนกันนะครับ แต่ดีลนี้ครับจะเป็นการล่าตัวในช่วงซัมเมอร์นะครับ เพราะว่า นักเตะติดกฎห้ามเล่น 2 ทีมต่อ 1 ฤดูกาลนะครับ ซึ่งตอนนี้เล่นไปทั้งบอสติงลิบอนและก็วูฟแฮมตันทำให้ต้องรอฤดูกาลหน้านะครับ ก็มีความสนใจเกิดขึ้นนะครับ ทางของมาติอุส นูเนสนะครับ ก็มานี่ครับอัปเดตข่าวสารของเชลซีนะครับ อัปเดตเพิ่มเติมในวันที่ 26 มกราคมปี 2566 คิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ลงได้นะครับ พูดคุยกันสักหน่อยหนึ่งนะครับ สุดท้ายนี้ครับ ขอกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ